ก่อนบวชทำไมเขาให้ห่มขาว ที่เราเรียกนาค พูดกันติดปากมาตั้งนมนาน เขาให้ห่มขาวดูผุดผ่อง ไร้ของต้องการ ปล่อยวางกันทันก่อนบรรพชา นุ่งขาวห่มขาวต้องไม่เกี่ยวข้อง เข้าของนอกกาย สมบัติใดๆ อย่าได้นำพา ละทิ้งข้างหลังไว้ทั้งหมด ลาภยศนานา จงหยุดเสาะหาเมื่อมาบวชเรียน ห่มขาวเข้ามา เข้ามาที่โบสถ์ ละทิ้งความโกรธปลดปล่อยเถอะนา สิ่งใดไม่ดีอย่าทำ อย่านำเอามา จงใฝ่ฝันหาศึกษาพระธรรม เมื่อห่มจีวรอย่าร้อนรุ่มใจ ต้องไม่ยึดเหนี่ยว ต้องไม่ยุ่งเกี่ยวกับหญิงใดๆ อย่าได้ผิดศีลกินคำ ให้จำขึ้นใจ ตัดโลภลงไว้ทำใจปล่อยวาง